วันนี้คุณฟ้ากัสซันได้แวะไปใส่บาตรและตรวจงานโบสถ์เล็กๆและพระประธานองค์ใหญ่พระมหาจักรพรรดิสวยงามหน้าตักห้าสิบเก้านิ้ว เริ่มหล่อและเอาเข้าโบสถ์ตั้งแต่ทราบว่าคุณหมอเอื้อชาติป่วยและใส่ชื่อคุณหมอเอื้อชาติไว้ฐานพระและพนักงานกัสซันทั้งสองสนามแวะไปกราบไหว้และชะลอการสร้างทั้งโบสถ์และพระประธานมากว่าสามปี โดยค่อยๆทำไปและบอกหลวงพ่อว่าช่วงโควิดมาขอหยุดก่อนขอหันมาเลี้ยงดูพนักงานกัสซันให้รอดก่อน ปีนี้มีรัฐบาลแล้วน่าจะดี จึงแวะไปพบหลวงพ่อถวายอาหารเช้าและดูโบสถ์และพระประธานที่จะสานต่อให้จบต่อไป ปีนี้กฐินวัดช่างเพี้ยน อาทิตย์สิบเก้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่าลืมมาร่วมแรงร่วมใจในครั้งนี้ รวมกันเพื่อให้พระประธานได้แปะทองเหลืองอร่ามและโบสถ์หลังน้อยๆสำเร็จเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพนักงานกัสซันเลกาซี่ พาโนรามา และชุมชนชาวบ้านทิ ชาวช่างเพี้ยน ชาวสันกำแพงสืบต่อไปให้มีคุณธรรม จริยธรรม และประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งดีงาม ประเทศชาติจะได้เจริญรุ่งเรือง สืบต่อไป สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ วันนี้ใครทำอะไรตั้งใจสิ่งใด ขอให้สำเร็จและมีความสุขทุกประการ สดใสเช้าวันจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นะคะ คุณฟ้ากำลังเข้าสนาม ก็แวะมากราบนมัสการท่านพระครูปิยะนะคะเจ้าอาวาสวัดช่างเพี้ยนเป็นวัดหน้าสนามกัสซันเลกาซี่นะคะ ที่พนักงานกัสซันเราได้มากราบไหว้ แล้วก็ท่านแคดเดอร์แคดดี้ก็มาทำบุญที่วัดนี้เพราะวัดนี้อยู่หน้าสนามนะคะ และคุณฟ้ากับคุณประวิทย์ก็ได้มาเสริมสร้างมาช่วยวัดที่นี่ตลอดนะคะ ตอนนี้เราก็ทำโบสถ์ใหม่ค่ะนะคะทำโบสถ์ใหม่ที่วัดช่างเพี้ยน
ด้านบนก็ติดติดไม้หมดแล้ว
ทำมาเนี่ยติดไม้และสีรอบๆเนี่ย
ไม่สักไม่ไม้
นะคะทำมาเกือบสิบปีแล้วยังไม่เสร็จแต่เราก็บอกหลวงพ่อโควิดมันมาเราเลี้ยงคนก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้โควิดหมดแล้วเดี๋ยวก็มาค่อยๆเสริมให้เสร็จนะคะ อันนี้นะคะสีหมายถึงเนี่ยอันนี้ก็เป็นพระมหาจักรพรรดิหน้าตักห้าสิบเก้านิ้วนะคะ
ไม้จักรพรรดิ
คุณฟ้าก็ไปหล่อสั่งหล่อจากโรงหล่อพลวัตก็ประมาณสี่ห้าแสนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอพื้นโบสถ์เสร็จแล้วเราก็จะแปะทองติดทองให้สวยงามค่ะ
ติดทอง
อันนี้รองสิงพื้นนะคะ สวยงามมากนะคะนี่นะคะ
ทำต้องทำตรงนี้ก่อน
ค่ะ ทำตรงนี้ก่อนนะคะและอันเนี้ยเขาเป็นวัดอยู่หน้าสนามคุณฟ้าก็เลยเออปกติเขาห้ามใส่ชื่อไว้ใต้ฐานนะคะแต่คุณฟ้าก็เป็นวัดแรกค่ะนะคะที่อยากจะให้อุปทานค้ำจุนนะคะก็ใส่ใส่ชื่อนะคะทั้งคุณประวิตรคุณฟ้าและก็กรรมการหมอทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะตั้งแต่รู้ว่าคุณหมอเอื้อชาติกาญจนพิทักษ์ที่ประธานในเครือเราป่วยนะคะคุณฟ้าก็เอาชื่อท่านนะคะมาที่ฐานพระนี่แล้วก็ ตั้งใจนะคะที่สร้างพระประธานส่วนหนึ่งก็คือออนุโมทนาบุญให้คุณหมอเอื้อชาตินะคะที่เป็นที่รักยิ่งของชาวกัสซันเรานะคะก็ให้หายให้ดีขึ้นดีขึ้นนะคะให้อยู่กับเราเป็นนานๆนะคะพระประธานองค์นี้สวยงามค่ะสีที่ไปเลยเรียกพระพุทธมหามณีจักรพรรดินะคะหน้าตักห้าสิบเก้านิ้วนะคะหลวงพ่อนะคะสวยงามค่ะนะคะสีเดี๋ยวยาวเกินไปนะคะก็อันนี้เป็นในโบสถ์นะคะมาสีพี่ถือแล้วเธอช้า อันนี้เป็นในโบสถ์นะคะอันนี้สีสีไม่ใช่ฐานอันนี้หลวงพ่อนะคะเจ้าอาวาสแล้วเราก็เอาอาหารเช้ามาประเคนนะคะเพราะเป็นวัดหน้าสนามแล้วเราก็นิมนต์หลวงพ่อไปให้พนักงานเราได้ใส่บาตรแล้วก็สอนธรรมะกับพนักงานในเครือกัสซันเรานะคะอันนี้คือหนึ่งกิจกรรมของในเครือกัสซันเรานะคะสวยงามค่ะเดี๋ยวแปะทองห้าสิบเก้านี้จะเหลืองอร่ามนะคะเนี่ยคุณฟ้าตั้งใจว่าปีนี้จะขับเคลื่อนให้ได้มากที่สุดช่วงกฐินเพราะมาหลายวัดนะคะหลวงพ่อค่อยเป็นค่อยไปนะคะสวยงามค่ะนะคะวิหารไปดูข้างนอกอันนี้ก็เอ่อรูปนี้มีรูปที่หนึ่งค่ะเดี๋ยวจะสามนาทีแล้วพี่ใครดูเนี่ยค่ะหลวงพ่อมาข้างหน้าเลยสีมาเร็วมาถือเลยสี สีมาเร็วมาเดินนำหน้าพี่สิอยู่อยู่ตูดพี่เพื่อจะถ่ายให้พี่ได้พี่พี่นี่ค่ะเร็วเดี๋ยวคลิปจะยาวไปลงข้างล่างถ่ายพี่พี่เออถือพี่นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น โบสถ์นะคะที่ทำใหม่เป็นโบสถ์เล็กๆค่ะไว้ทำสังฆกรรมอันนี้หลวงพ่อท่านพระครูปิยะเจ้าวาดนะคะก็จะทำกระไดพญานาคเป็นเล็กๆค่ะ
ตัวนี้เป็นไอ้ตัวมอมสองตัวตัวนั้นเป็นพญานาคที่
อ๋อตัวมอม ตัว
คุณฟ้าบอกนั่นไง
ใช่ค่ะตัวมอมสองตัวนี้พญานาคสองตัวนะคะเดี๋ยวมาช่วยคุณฟ้าทำนะคะ
จ้ะจ้ะ
ทำพญานาคที่กระไดแล้วก็ทำพระประธานให้เสร็จแล้วช่วยกันทำนะคะชุมชนทั้งชุมชนก็มาร่วมด้วยช่วยกันอันนี้คือวัดช่างเพี้ยนค่ะนะคะกราบนมัสการค่ะหลวงพ่อวันนี้งานเยอะกำลังเข้าสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าเจริญพรจ้ะ
ศีรษะ